โดนกันแล้วนะ รอบนี้โดนเว้ย นะวันนี้นพลนะครับพานานามาตกปลานะดูร่องเลยยังสวย นะเป็นร่องเอาตากล้องหันหาร่อง โอ้โหต้องใช้ <laughs> ตากล้องต้องใช้ร่องสวยๆบอกเลยเนี่ย ร่องสวยมากเดี๋ยวนพลจะพานานาไปหาปลาช่อนกันนะครับนี่กบยางฟินิกซ์นะครับ 3.6 เซนนะครับ3 action ใน1 packing นะครับตัวเบ็ด 1O บอกเลย ไม่ง้างบอกเลยซับให้แน่นๆเลยนะครับนี่ครับมีข้อแนะนำนะฮะถ้าเกิดหมายรกๆนะก็บีบเบ็ดให้อย่างเงี้ย เลยนะครับก็ถ้าหมายบีบให้รกๆให้มันเข้าไปใต้กันสว่านนี้แต่ถ้าเกิดหมายไหนที่มันไม่รกมากนะครับนะอยากให้ วัดปลาติดง่ายนะก็ ง้างเบ็ดออกให้เบ็ดมันมาแปะอยู่ข้างปีกเนี่ยให้ได้ดีนะครับแล้วลวดด้านหลังนะเปลี่ยนใบหลิวนะครับปรับขึ้นปรับลงได้ action จะหนักจะเบาก็อยู่ตรงท้ายลวดนะครับตอนด้วยเดี๋ยวไปดูกันจะมีผลงานหรือเปล่านะครับกับกบยางฟินิกซ์นะครับกับคันไซโกมาสเตอร์เซนเปอร์โบลอกดีเซียเดี๋ยวไปดูกัน ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย นะ ยา กบยางฟินิกซ์ โอ้โหตากล้องถ่ายได้ไหม โอ้ขอบคุณมากถ่ายได้ โหมันสุดยอดจริง นะดูดิ โหไซส์โล2 โลเลยมั้ง ใหญ่มากนะ มือไหมตากล้อง โอ้โหดูปลา โอ้นะโอ้โห กบยางฟินิกซ์ครับ ดูในคอดิ เห็นไหม โอ้โหร่องยังสวย ปลาใหญ่ด้วย งัดอย่างโหดเลยเมื่อกี้ฝากด้วยครับกบยางฟินิกซ์นะครับบอกตัวนี้เป็นใบขาเตะนะ บอกแล้วใช้แล้ว สุดยอดมาก ฝากกันด้วยใบขาเตะเลยกบยางฟินิกซ์ 3.6 เซนนะครับงัดโหดคันไซโกมาสเตอร์เทมเปอร์โปรลอก DCA ฝากกันด้วยครับ หมายล่องกบยางฟินิกซ์นะครับนะเดี๋ยวไปดูกันใบขาเตะ
กลับ ลองวิ่งมานะมันวิ่งจากกลับเลยพี่
โดนก็แล้วนะ
มันวิ่งกลับปั๊บ ดู
มาถึงมา
ใหญ่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
7-8 ขีด
ตัดมันตัวใหญ่จัด
โอ้ดูเสียงแล้วนะ โอ้ลงคอ
กูดึงเหยื่อขึ้นมาไปทันเมื่อกี้นะ
นะ กบยางฟินิกซ์โอ้โหไซส์สวยตัวนี้ ประมาณสัก7 ขีดนะฝากกันด้วยครับกบยางฟินิกซ์กับคันไซโกมาสเตอร์เทมเปอร์โปรลอก DCA สวัสดีครับ กบยางฟินิกซ์ทำแล้วนะ
สายสั้น กัดหน้าเลย กัดหน้าใหญ่ด้วย
การเอาตรงนั้น รอบนี้โดนเว้ย รอบนี้โดนเว้ย
ใหญ่ยัด
โอ้ยหลุดแม่งเลย
ใหญ่ด้วย
ยังใหญ่เลย โอ้ มันกัดในป่ามันกัดในดงเนี่ยแล้วมันกระชากเข้าใต้ดงเลย
ไปเลย
เห็นป่ะเมื่อกี้มันดึงแบบกระชากคันเบ็ดเข้าในนี่เลย โอเคเดี๋ยวว่าใหม่
งอ
<laughs>